เดี๋ยวตาทีเดียวเลยครับเดี๋ยวพร้อาีเีเชคับช่องโอเคครับตังพต่ัน้งใจทาอรีพร้อมๆกันหรือยังพร้อมนะพร้อมครับอาเลพี่ครับก็วันนี้นะครับตั้งใจจะเข้ามาหาหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนในคดี71ล้านนะครับคือเรื่องจากอย่างนี้จริงๆแล้วผมอะบอกกับทางพนักงานสอบสวนมาตั้งหลายครั้งแล้วนะครับว่าพร้อมนะ พร้อมที่จะมาให้ข้อมูลก็รอตำรวจเรียกอยู่นะครับตำรวจก็ยังไม่เรียกสักทีก็เห็นทางฝ่ายพี่อ้อยเนี่ยเข้ามาที่เนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าปรากฏว่าเ,ออเมื่อคืนที่ผ่านมานะก็มีตำรวจเนี่ยไปตามผมผมเอามาเซเว่นเนี่ยจากผมต้องบอกว่าผมอยู่บ้านทุกวันนะครับาตามที่สื่อบอกว่าไปไหนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะออ,ออกไปตามผมไปที่เซเว่นไม่พอเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าเนี่ยตำรวจกองปราบนะ ออสามคันนะครับไปดักซ้ายขวาตรงข้างหน้าบ้านผมอะ่ะนะจนผมต้องออกออกไปบอกกับตำรวจกองปราบเลยนะที่ไปเฝ้าอยู่ะนะครับเนี่ยนะว่าผมอยู่บ้านนะจะเข้ามาบ้านเลยก็ได้นะไม่ต้องรอหมายหรืออะไรถ้าเธออยากจะมาตรวจค้นเนี่ยผมยินดีนะนะเนี่ยมีซูคันหนึ่งนะผมเดินเข้าไปคุยกับตำรวจเลยนะเมื่อเช้านะครับแล้วก็โฟร์จูนเนอร์อีกคันหนึ่งนะแต่ว่าพอผม กลับเข้าไปบ้านอีกแป๊บหนึง่งออกมาดูอีกทีนึงก็กลับไปแล้วทีนี้ผมก็เลยเกิดความไม่สบายใจแหละนะว่าถ้าตำรวจต้องการที่จะให้ผมมาให้ข้อมูลนะผมก็บอกว่าผมรอมานานแล้วนะที่ผ่านมาเนี่ยผมก็อยากให้ทางฝ่ายพี่อ้อยเนี่ยให้การให้เต็มที่นะคบผมเคยทําหนังสือมาครั้งหนึ่งนะมาถึงที่เนี่ยนะครับตั้งแต่ตอนคดีโอนมาใหม่ๆผมบอกว่าขอให้สอบผู้กล่าวหานะครับอย่างละเอียดกับพยานโดยแยก แยกกันนะครับไม่ไม่อยากจะให้มีทนายความด้วยนะคบเพราะว่าคือจริงๆอ่ะผมก็รู้ว่าเรื่องราวเนี่ยจริงๆเป็นยังไงนะครับผมก็อยากจะให้ทางตํารวจกองปราบเนี่ยดำเนินการเต็มที่ถ้าเกิดเราผมอยู่ๆผมรีบรีบมานะครับเดี๋ยวตํารวจก็จะมีเวลาในการทําคดีน้อยนะครับผมก็เลยปล่อยก็คือไม่ได้ไม่ได้มาหาตํารวจก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าวันนี้ทางตํารวจก็ไปหาผมถึงบ้านแล้วนะครับทางชุดสืบอะไรไปผมก็เลยเอา ไหนๆก็คงจะอยากจะคุยกับผมแล้วผมก็เลยเข้ามานะครับแล้วก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจนิดนึงนะครับการที่ไปเอาพยานเอาตัวไปเนี่ยโดยที่ไม่มีหมายนะครับจริงๆถ้าไปอย่างถูกต้องเนี่ยนะเอาหมายไปเนี่ยเขาก็ยินยอมไปทุกคนแหละครับหมายมาที่ผมผมก็ยินยอมหรือว่าพยานที่อ้างว่าอะไรลูกน้องเก่าผมนะครับนะแต่ว่านี่คุณเล่นเอา,เอา,เอาตำรวจสองสามคนไปนะครับแล้วก็เอาเขามาที่นี่เลยผมบอกให้นะอนาคตนะครับถ้าเกิดเขาบอกว่าที่ที่เขามาเนี่ย เขาไม่ยินยอมขึ้นมานะคนที่ไปอุ้มตัวนะครับอาจจะโดนข้อหาได้นะในอนาคตนะครับนะทำอะไรให้มันถูกต้องครับมีหมายเขาก็ไปแล้วนะเอาส่วนพี่ๆนักข่าวอยากจะรู้เรื่องไอ้เจ็ดสิบเอ็ดล้านเรื่องสามสิบเก้าล้านถูกไหมนะคือผมต้องบอกงี้ผมเนี่ยเดี๋ยวจะจะพูดได้ที่ไม่มีผลกระทบต่อสํานวนนะครับเรื่องเจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ยผมผมว่าผมพูดไปแล้วนะนะครับแล้วผมก็ยังยืนยันในคําของผมนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าตํารวจกองปราบเนี่ย น่าจะพอที่จะรู้แล้วแหละว่าอะไรเป็นอะไรนะครับจากการที่สอบผู้ต้องหาเออไม่ใช่ผู้ต้องหาสิจากการที่สอบผู้กล่าวหากับพยานเนี่ยหลายหลายวันนะครับผมว่ามันต้องมีจุดที่ทางตํารวจกองปราบน่าจะพอรู้แล้วนะครับว่าเรื่องราวข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นยังไงนะครับส่วนไอ้ที่บอกว่าเอาเรื่องอื่นนะนะเรื่องเรื่องรถเรื่องเงิน9ล้านนะคืออะไรพวกเนี้ยมันจะไปเป็นช่อกงได้ยังไงนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนเนี uh ่ยผมไม่เอาง่ายๆเป็นเป็นที่รักกันนะครับเป็นน้องรักนะเขาให้ผมทําทุกโครงการนะครับนะแล้วผมก็ทําไปเสนอราคานะครับแล้วก็ส่งมอบทุกอย่างตามที่เขาต้องการหมดทุกอย่างนะครับแต่ว่าพอตอนนี้ไม่รักแล้วนะก็จะมาดึงเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคือต้องบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าจะไปเข้าช่อโกงเนี่ยผมต้องเจตนาจะหลอกเขาสิแต่ผมส่งงานตามที่เขาต้องการหมดทุกอย่างนะแล้วไอ้เรื่องรถเดี๋ยวผมบอกนิดนึงเรื่องรถพี่พี่สื่อมวลชนนะครับ จริงๆอะเราค้นกันได้นะว่าไอ้รถเบนซ G 4 0 0ร้อยพรีเมียม AMG พรีเมียมอะมันราคาตลาดอยู่ที่เท่าไหร่8-9ล้านเนี่ยมันไม่มีหรอกครับนะแล้วที่บอกว่าผมอะเอาไปให้เช่านะเออเอาอันี้ก่อนเรื่องไฟแนนซ์ก่อนดีกว่าผมง่ายมากเลยครับแค่ให้พี่อ้อยอะเอาเอกสารจดทะเบียนมาก็จะเห็นเลยว่าชื่อมันชื่อจัตุพรมันไม่ได้ชื่อไฟแนนซ์ฉะนั้นผมจะเอารถไปเข้าไฟแนนซ์แล้วไปผ่อนอ่ะผมว่ามัน สื่อออกไปเนี่ยมันมันเริ่มที่จะเลอะเทอะแล้วนะครับแล้วแล้วผมเนี่ยนะเป็นคนรักรถจะตายจะเอาไปให้จีนเทาเช่าผมได้ครอบครองรถคันนี้ประมาณสักไม่กี่เดือนเองนะครับซื้อมาน่าจะกันยาพอพฤศจิกาธันวาเขาก็เอาเอากลับไปแล้วนะครับแล้วผมไม่ได้เดือดร้อนขนาะดที่จะต้องเอารถดังกล่าวเนี่ยไปให้จีนเทาเช่านะครับนะแล้วก็ไอเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะรู้กันเรื่องที่สุดคือเรื่องอะไรอ่ะประเด็นไหนสาวที่เก้าล้าน นะผมจะบอกให้เลยนะครับ39ล้านเนี่ยนะไอที่ผมไม่รู้ว่าพี่อ้อยไปให้การแบบนี้หรือพี่ๆสื่อมวลชนเอาข้อมูลมานะครับแต่ผมจะบอกให้ว่ามันตรงข้าวความเป็นจริงทุกอย่างเลยนะเรื่องนี้ผมจะพยายามพูดไม่ให้พี่อ้อยเนี่ยเกิดความเสียหายแล้ผมต้องออกแบบนี้ก่อนนะครับแต่เงินไอเรื่องเงิน39ล้านที่สื่อนําเสนอกันนะครับผมบอกให้เลยว่าคนละเรื่องกับเรื่องจริงเลยนะครับเรื่องจริงคือไงเดี๋ยวผมจะเล่าอย่างนี้แล้วกันนะไอเรื่องเงิน39ล้านเนี่ยนะครับก็ พี่อ้อยเนี่ยเขาได้มีการคุยกับแสแกมเมอร์มาเนี่ยตามคําบอกเล่าของเขานะครับว่าเขาคุยมาเป็นปีแล้วนะครับแล้วก็เคยมีการโอนเงินให้จากทางฝรั่งเศสเนี่ยอันเนี้ยผมไม่ยืนยันนะว่าว่าเคยโอนแล้วออโอนรอบสองรอบสามเนี่ยทางฝรั่งเศสไม่โอนให้หรือส่งเลขบัญชีไปแล้วทางฝรั่งเศสเขาไม่ไม่โอไม่โอนให้เลยอันเนี้ยอันเนี้ยผมจําไม่ได้จริงๆนะครับแต่ว่ามันมาถึงผมได้ยังไงนะก็คือ เขาก็มาบอกเนี่ยแหละครับว่าคนนี้คือดาราจีนน้าไม่ใช่นักร้องนะครับนะเป็นดาราจีนคนหนึ่งผมก็ไปหาชื่อดูอ๋อดาราจีนคนนี้ก็แสดงหนังกำลังภายในอะไรบมาณอย่างเงี้ยครับเขาบอกเขาคุยกันมานานแล้วนะแล้วทีนี้เขาต้องการที่จะให้มาที่ประเทศไทยก็เลยเให้โอนเงินทีเนี้ยการโอนเงินนะครับเขาอยากให้โอนทางบิตคอยน์นะตัวผมไม่มีความรู้ครับโอนไม่เป็นนะผมก็เลยต้องไปให้น้องที่ชื่อนุเนี่ยแหละนะครับไปโอนให้นะ พอโอนไปครั้งแรกแล้วบอกว่าจะมาพอคราวที่สองเนี่ยมาบอกว่ายังยังมาไม่ได้จะต้องโอนให้กับทางบอดีอ้การ์ดอะไรมาผมก็เริ่มตงิดต,ตงิดแล้วว่าเฮ้ยมันใช่เหรอมันจะเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่านะครับผมก็เริ่มมีการคุยกับทางเลขาเขาแล้วนะว่ามันไม่น่าจะจริงนะเธอจริงเนี่ยถ้าเกิดโอนไปรอบหนึ่งเขาก็ต้องมากตมา็ต้องมาตามที่รับปากนี่ให้โอนรอบสองนะครับโอนรอบสองตอนหลัง ก็มีการคุยกันนะครับจนในที่สุดอะผมจะต้องออยอมโอนก็คือตัวผมไม่ได้โอนเองครับก็ให้น้องเนี่ยช่วยทาอีกนะครับผมจํายอดไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่นะพอโอนรอบสองไม่เสร็จปรากฏว่าไม่ยอมมาอีกทีนี้ผมก็เริ่มสืบแล้วว่าดาราจีคนนี้ผมเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นกเมเ m m e r มันเป็นตัวปลอมอยู่แล้วนะไม่ใช่ดาราจีนจริงนะครับชื่อเฉินคุณนะผมก็เลยเริ่มถามพี่อ้อยแล้วว่าไปรู้จักกับคนนี้อะไรได้ยังไงเขาก็บอกผมว่าเขาไปกด Like ไลฟ์ในไอจีแล้วก็มีคนทักมาหาผมเอ้ยทักมาหาพี่อ้อยแล้วก็บอกว่าตัวเองอคือเฉินคุณผมก็บอกว่าเฮ้ยมันมันไม่น่าจะใช่นะเดี๋ยวเอางี้แล้วกันผมจะเช็คกับทางจีนให้ผมก็พยายามที่จะไปเช็คกับทางจีนมันก็เช็คไม่ได้จนในที่สุดเนี่ยผมต้องไปขอคอนแทคคนหนึ่งมาจากพี่เอสุประชัยนะคนนี้เขาชื่อหลิวนะครับคุณคุณหลิวเนี่ยเขาจะทําเกี่ยวกับเรื่องออดาราจีนกับไทยมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะผมก็โทรไปไปถามเขาเลยว่า เนี่ยเป็นไปได้ไหมที่เฉินคุณเนี่ยจะมาคุยกับทางพี่อ้อย1 2 3 4แบบนี้นะครับเขาก็ตอบเป็นข้อความไลน์ไม่ผมเลยนะข้อแรกเลยนะครับว่าดาราจี G เนี่ยไอแวลูของเขาเนี่ยสูงมากเขาจะไม่มีการมาคุย FC แบบนี้และจะไม่มีการให้โอนเงินอย่างนี้นะครับและที่สําคัญก็คือว่าในขนาดนั้นนะครับที่มีการคุยกันเนี่ยเฉินคุณตอนนั้นอยู่ที่ในป่ากําลังทําสมาธิอะไรอยู่เนี่ย ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดผมพูดไปเนี่ยเดี๋ยวพี่อ้อยไม่เชื่อนะผมขอให้ติดต่อวิดีโอคอลกับพี่อ้อยหน่อยได้ไหมนะครับก็เอาง่ายๆคือผมไม่ทาทุกอย่างนะครับเพื่อให้พี่อ้อยเนี่ยรู้ความจริงว่ามันคือสก c a มอร์นะครับทีนี้ทางคุณหลิวเขาตอบกลับมานะครับเขาเขาไม่สามารถที่ให้วิดีโอคอลได้นะครับแต่ก็เป็นแชทอะไรเนี่ยผมก็ขอให้คุณหลิวเนี่ยโทรคุยกับทางพี่อ้อยนะครับอันนี้มีตัวตนนะครับพี่คุณหลิวเขาก็อธิบายไป นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดพี่อ้อยก็ยังไม่เชื่ออยู่นะครับก็จะให้มีการโอนอีก5ล้านนะครับทีนี้ไอ้ตรง5ล้านตรงเนี้ยนะครับผมก็บอกว่าผมไม่อยากจะยุ่งด้วยแล้วเพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจแล้วแหละว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นกมเมอร์นะครับพอดีช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่มันมีงานที่พี่อ้อยเขาจัดพอดีที่โรงเรียนนะครับทีมงานผมก็ไปไอ้น้องนุ๊กคนนี้ก็ไปนะครับปรากฏว่าพอไปเลยเสร็จ พี่อ้อยเขาก็ไปติดต่อกันนะครับแล้วก็ไปคุยกันเองนะคือเขาพูดมาอยู่คำนึงทําให้ผมไม่อยากยุ่งเรื่องนี้เพราะอะไรเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมครับเขาบอกว่ามันเป็นเงินของพี่พี่จะโอนเงินให้ใครมันก็คือเงินของพี่อ่ะนะผมกับเลขาเขาตอนนั้นก็พูดกันไม่ออกเลยนะครับก็เอาเราอุตส่าห์หวังดีนะเราอุตส่าห์นี่ให้แต่ก็ไม่เชื่อนะครับก็ท้ายที่สุดก็ไปไหว้าวานนุนะครับพอนุจัดก,การทำเนี่ย มันรู้สึกว่ามันจะมีการโอนกันหลายครั้งพอมีการโอนหลายครั้งเนี่ยมันผมไม่แน่ใจว่าถูกระงับบัญชีหรือว่าถูกแฮ็กไปนะครับแล้วเรื่องนี้ผมเป็นคนบอกเองว่าต้องแจ้งความนะครับแล้วก็มีการไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับแต่ทีนี้พี่อ้อยเขาก็อาจจะสงสารนุเขาเลยจะไปจัดการเคลียร์ให้นะครับซึ่งตอนหลังเนี่ยผมไม่ได้ไปยุ่งด้วยแล้วในเรื่องนี้นะเรื่องทั้งหมดเนี่ยข้อเท็จจริงว่ามันเป็นแค่นี้แหละนะแต่ว่าตอนนี้ข่าวมันเอาไปว่าโอ้โหนี่ผมนี่ไปสร้างเรื่องเป็นคนจีนอะไรคือทุกอย่างอับผมบอกแล้มนนนวามา ผมมีหลักฐานนะแล้วผมก็มีตัวบุคคลที่สามารถที่จะอ้างอิงได้ทั้งหมดนะจริงๆผมไม่อยากจะมา,มาก่อนผมบอกจริงผมอยากจะรอหมายของตํารวจเพราะว่ารู้ยังไงมีเจ้าทุกมายังไงตารวจเขาก็ต้องเรียกผมเป็นเป็นผู้ต้องหานะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยตำรวจเล่นไปที่บ้านมั่งนะแล้วก็ไปใช้วิธีเ,เชิญตัวก็เอาไง,ไง่ายๆก็เหมือนคล้ายๆกับการอ,อุ้มมาแหละอุ้มมาไอ้นี่เลยนะครับพยานต่างๆก็เกิดความไม่สบายใจนะครับผมก็เกิดความไม่สบายใจ นะเพราะผมก็บอกแล้วว่าผมยอมมานะบอกแล้วผมก็ไม่ได้ไปไหนด้วยใครมาบอกว่าผมไปอะไรอ่ะไปมาเลผมจะไปทําไมนะบ้านผมอยู่นี่นะครับเงินในบัญชีผมก็ไม่เคยได้เอาออกอะไรนะครับนะก็โงอยู่อย่างเงี้ยก็ผมก็จะยืนยันพิสูจน์ความเป็นสุดของตัวเองแล้วก็ผมก็มั่นใจว่าไอ้ทุกโครงการที่ผมทำนะผมส่งมอบงานหมดจะมาบอกว่าผมชอบโกงได้ยังไงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนแรกรักนะครับ ให้ผมทําทุกอย่างทําทุกโครงการแต่พอหมดรักแล้วมันก็เกิดเรื่องอย่างนี้นะครับแต่ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตํารวจนะครับลองดูเลยนะเอาไอ้เรื่อง7จเ็ล้านก่อนนะครับนะการพูดอะไรต่างๆเนี่ยมันตรงกับหลักฐานไหมล่ะนะครับนะที่ที่เรียกมาหลายๆครั้งเนี่ยมันเพราะว่าอะไรมันมีอะไรไม่ตรงกันใช่ไหมนะครับแล้วจะปล่อยให้ใครก็ไม่รู้นะครับนะมาใช้ตํารวจกองปราบเป็นเครื่องมือได้หรือเปล่านะครับอ่ะพี่พี่ผู้สื่อมวาชนจะถามอะไรอีกไหม ก็พี่อ้อยให้โอนครับหมายถึงว่าโอนให้เฉยโอนโอนให้เพื่อที่จะให้มานะครับให้มาที่เมืองไทยครั้งแรกไม่มาพอโอนครั้งที่สองผมก็รู้แล้วว่าว่ามันมันคือสก c a มอร์ครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่เฉียนคุณจริงดาราจริงเขาไม่ทําอย่างนี้นะนุกษสานี่เป็นอะไรกับเรารู้จักกันครับน้องคนนี้เนี่ยเขาก็จะเก่งในเรื่องของบิตคอยนะครับแต่ก็ผมก็ยืนยันด้ว่าน้องเขาเนี่ยก็เจตนามาช่วยด้วยใจบริสุทธิ์นะครับเขาไม่ได้มาตั้งใจจะมาหลอกอะไรทางพี่อ้อยหรอกนะครับ ก็มันถึงเป็นเรื่องที่ตั้งแต่แรกนะที่พี่อ้อยบอกไม่อยากแจ้งความเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเขารู้เรื่องเรื่องทั้งหมดเนี่ยจริงๆไม่เป็นยังไงอะครับนะแต่พอตอนนี้เรื่องมันแดงมาแล้วอ่ะตัวผมก็ต้องพูดแต่ว่าผมพยายามพูดให้พี่อ้อยอ่ะเสียหายน้อยที่สุดนะคบผมพูดในข้อเท็จจริงของผมเพราะว่าตอนนี้ข่าวมันไปไกลแล้วว่าผมไปเป็นแก๊งจีนม้่งจะไปตบซับเขาบ้างอะไรนะครับมันไปไกลเกินเกินไปแล้วนะครับนี่โอนอีกห้าล้านนี่คือรวมมีสามสเก้าล้านบาทหรือว่าโอนอีกก้อนหนึ่ง ไอ้ห้า้านเนี่ยนะครับน่าจะไม่ได้มีการโอนนะหรือว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นมาก่อนเพราะตอนนั้นผมไม่ได้รู้เรื่องด้วยแล้วนะครับมีเอกสารหลักฐานการโอนพร้อมยืนยันกับเจ้าที่ตำรวจครับผมพร้อมกับเจ้าที่ตํารวจรอนานมากแล้วด้วยนะครับเพราะว่าทุกอย่างอ่ะคือคนจะพูดยังไงก็ได้ผมต้องบอกงี้นะครับแต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์อ่ะมันมีอยู่ครับนะไม่ว่าจะเป็นแชทไลน์หรือว่าพยานบุคคลที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยอ่ะนะครับนะอย่างที่ผมอ้างเนี่ยผมก็อ้างดารานะ เพราะว่าผมไม่มีคอนเน็ชันไปถึงดาราจีนนั่นอยู่แล้วนะครับมันก็ต้องอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงนะคะในการช่วยตามหาความจริงนะครับเจล้านเนี่ยยังยืนยันมว่าเป็นให้โดยเสนาหาอย่างที่ผมบอกเลยครับนะผมเคยบอกว่าผมยืนยันหนักแน่นยังไงผมรู้ว่าสังคมไม่เชื่อหรอกใครจะโอนเงินให้7จ็ล้านแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนลองไปดูในที่รายการของช่องสนทินะครับสนทีท็อกตัดมานะ อันนี้ก็คือก็รู้อยู่ใช่ไหมว่าพี่สนทิเนี่ยเขาอยากจะเล่นงานผมอยู่แล้วเขาก็คงจะไม่ชอบใจนะครับแต่ไปดูที่เขาตัดมาทีครับอ๋อถ้าเกิดทนายตั้มมาขอโทษอะนะจะยกให้ก็ได้นะเอาแค่ไอ้ตรงเนี้ยนะเราก็พอที่จะเดากันออกแล้วไหมล่ะนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่าเขาก็คงจะไม่เอาอะไรที่เป็นประโยชน์กับผมมาออกมากหรอกนะแต่ว่าแค่นี้มันยังหลุดออกมาเลยพอเ,เกิดเรื่องนี้แล้วเราจะคืนไหมก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดผมไปช่อกงนะครับนะ ถ้าไปหลอกลวงเขาผมก็พร้อมที่จะคืนนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ละ่ะนะมันนะมัน,มนถึงจะสเสน e หาเนี่ยเมื่อมีการโอนให้กันอย่างเงี้ยเราต้องเสียภาษีไหมต้องเสียอยู่แล้วครับถูกต้องแล้วครับ<ำ>เสียภาษีห้าเปอร์เซ็นต์คือตอนนี้มันเป็นคดีความอยู่พี่พพเป็นคดีความอยู่นะเขาก็ยังไม่รู้ว่าผมจะต้องคืนหรือไม่ต้องคืนฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่ต้องมีการเรียกเก็บแต่ผมมีการแจ้งไปหมดแล้วครับว่าเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะครับแต่ที่นายบอกว่าสามคนที่จะไม่แตกแต่สุดท้ายคือได้ได้ได้แตกกับคนแรกแล้ว ผมสองแล้วครับนะเคยแตะพี่ชูวิทย์แล้วนะครับ<อ>แล้วก็มาแตะพี่สนทิแล้วโกรณีนี้อ,อ่าใช่โก,โก็มันก็เป็นไปตามนั้นน่ะละครับเพราะผมก็ต้องปกป้องชื่อเสียงของตัวเองนะผมก็เข้าใจว่าคนไม่เชื่อนะแต่ว่าให้เชื่อในหลักฐานแล้วกันนะผมก็รู้จะพูดยังไงแหละให้คนเชื่อเอาพูดพูดตรงๆนะเพราะมันเป็นเงินก้อนค่อนข้างที่จะก้อนใหญ่นะครับนะแต่ก็อย่างที่บอกครับเขามีเงินเป็นหมื่นล้านครับนะกับไอ้เงินหลักสิบล้านที่จะ เอาง่ายๆนะเขาพาเเออลกด็ครูทั้งโรงเรียนะไปเที่ยวก็หมดหลายล้านะนะครับต้องไม่ไม,ไม่มีต่ำกว่า4ี่ห้าร้านะนะครับแล้วไม่ใช่รอบเดียวปีๆหนึ่งก็ต้องหลายครั้งนะครับคือเหมือนก็เอาแค่เอาดอกเบี้ยมาให้ดูแลคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาเท่านั้นเองก็คือยืนยันว่าเขาใช้เงินเป็นหมื่นล้านไม่ใช่แค่ห้าพันเจ็ดร้อยล้านที่ถูกแล้วเขาไม่ใช่ครับเขาได้ดับเบิลด้วยครับเป็นดับเบิลดับเบิลครับได้ดับเบิลเลยครก็เหมือนกับว่าเงินที่เขาเอามาเนี่ยเป็นเหมือนเงินอินเทอร์เทนความสุขที่เขาอยากให้ใครก็คือ มันคือเป็นสิทธิ์ของเขาครับเขาจะให้ใครหรืออะไรยังไงอะครับนะแต่คือาาที่ผมวันนี้ทนายต้อมจะรอเจอหน้ากับเจ๊อ้อยได้ไหมคะยังอะครับยังไม่พร้อมเจอยังไม่ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปคุยอะไรตอนนี้เพราะผมก็รู้ว่าคนรอบตัวเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับมันเปล่าประโยชน์ที่จะไปคุยในช่วงนี้วันนี้ผมมาก็แค่อยากจะมาหาเนี่ยแหละหัวหน้าคณะพนักงานาสอบสวนเรื่องนี้นะว่าผมพร้อมที่จะมาให้ข้อมูล หลักฐานผมก็พร้อมแล้วนะไม่ต้องเอาตำรวจไปเฝ้าบ้านผมหรอกนะครับเมื่อเช้าเนี่ยผมเข้าไปคุยกับตำรวจเลยนะที่มาเฝ้าครับสองคนเนะี่ยไม่ได้สองคนนะหกคนนะผมเข้าไปคุยสองคันนะนะครับนะจะเข้าตอนกี่โมงครับพอดีผมมันจะต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนนะถามเลยเขาก็อกอ๋อเปล่านะไม่ได้มาไม่ได้มาอะไรเราไปยูอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านเลยแล้วก็เป็นตำรวจกองปราบเนี่ยแหละนะถ่าย เห็นอยู่ว่าสู้อยู่เลยเดินเข้าไปหาเลยผมเดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปคุย2คันแต่มา3คันเหมือนกับว่าไม่ต้องแอบหรอกไม่ต้องไม่ต้องแอบครับไม่ต้องแอบคือผมก็บอกเขาเลยว่าผมอยู่บ้านนะผมไม่ได้หนีไปไหนถ้าพี่อยากจะมาเข้ามาค้นไม่ต้องไปรอหมายสารพี่มาได้เลยผมพร้อมเนี่ยผมอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนแต่ว่ารีบรหน่อยได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมกำลังจะไปส่งลูกไปโรงเรียนมีธุระสำคัญที่ผ่านมาเห็นว่ามีทนายคนอื่นๆเนี่ยออกมาพูดถึงทนายตั้งกันโหลกเลยได้ติดตามหรือว่าได้มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะต้องบอกเลยว่่่่าาตอนนี้้้ผมมมไไไไดดดูขวเลย นะแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับพี่ๆสื่อมวลชนโทรหาผมไม่ติดเลยใช่ไหมนะก็ต้องบอกครับว่าผมมาโดนคุกคามจากทีวีช่องหนึ่งเยอะมากเข้าไปที่บ้านนะครับแล้วก็ไปถามถึงเรื่องผมอยู่ไม่อยู่ยกี่คนลูกทําอะไรผมว่ามันเป็นการคุกคามเกินไปนะครับผมก็เลยตัดปัญหาครับปิดเบอร์นั้นเลยนะครับก็เลยไม่ใช้นะแต่ผมก็อยู่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหนในรายกลุ่มที่แจ้งข่าวสื่อมวลนชนนะผมไม่ได้ใช้เครื่องนั้นแล้วครับนะแต่ยังไม่ต้องออกกันหรอกครับ นะเดี๋ยวอนาคตก็เดี๋ยวกลับไปเลิกเลิกให้คุณพุทธนะครับเริ่มมาคุกคามในชีวิตส่วนตัวผมก่อนนะครับถามน,นิดนึงภาพที่เราไปเที่ยวที่ปารีสฝรั่งเศสตรงนั้นที่ไปกินหรูอยู่สบายใช้ชีวิตแบบตรงนั้นตกลงนี่พี่อ้อยเป็นคนจ่ายใช่ครับถ้าเกิดใครไปย้อนบทสัมภาษณ์ตอนผมโดนทัวร์ชูวิทอะนะครับตอนนั้นนะพี่อ้อยเขาก็เป็นคนออกมาบอกเองว่าผมเนี่ยไม่ได้ทําสีเทานะไอการบินบิสเนสคลาสหรือไปอยู่ที่นู่นฟรีๆเนี่ยเขาเป็นคนออกให้หมด นะแต่วันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าเขาจะไปพูดอะไรเพราะว่าเขาก็อาจจะไม่พอใจผมอาจจะไปพูดอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้นะแต่ว่าวันนั้นเขาพูดแบบนี้นะก็ไปช่างน้าหนักกันเราเองแล้วกันว่าอันไหนเป็นยังไงนะครับนี่เราคุยกับพี่อ้อยครั้งล่าสุดตอนไหนนานเลยงน้านแล้วครับนานแล้วนานาจำ<า><า>ไม่ได้แนละ้วสรุปแล้วเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านสรุปแล้วมันมันในการทําธุรกิจร่วมกันหรือว่ามันเป็นให้โดยเสนอตามที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปวันแรกวันยังไงก็คืออย่างนั้นครับคืออคือว่านายที่หมายคือตอนนี้ยังไงคือ อย่าไปพูดเผมอาจจะใช้คํากฎหมายนะครับว่าเป็นสเสน่หาแต่มันไม่ใช่สเสน่หาแบบคนรักกันนะสเสน่หาในที่นี้มันเป็นคํากฎหมายแต่ก็คือการให้โดยที่ไม่มีข้อผูกพันนั่นแหละนะครับานายตั้มครับเห็นเมื่อกี้นายตั้มบอกว่าพูดถึงเรงเดี๋ยวขอคนอื่นเลยครับอ้วนดาวแปดแฉกผมไม่ให้สัมภาษณ์นะเอาคนอื่นเลยโอเคฝากอะไรถึงพี่ส่วนที่บ้างไม่ฝากครับไม่ฝาก ไม่ผ่านถึงพี่สนทิพี่สนธิก็จัดมาให้อย่างนี้ยังไงก็จัดมาเลยครับนะก็จัดอยู่แล้วพร้อมกลับไหมคืออย่างนี้เดี๋ยวรอดูกันต่อไปดีกว่านะโอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปหาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกันมาแล้วไม่ใช่มาแตแหล่งข่าวอย่างเดียวนะครับผมบอกแล้ววันนี้ผมพูดเพื่อจะระวังเพืผมไม่อยากจะให้ย่อยเสียหายนะครับเจตนาที่มาพบตำรวจวันนี้เพื่อก็อย่างที่บอกครับว่าตำรวจเริ่มไปที่บ้านผมแล้วผมจะบอกว่าโทรมาบอกได้เลยเขาไปประกบป่าไม่ให้หนี ผมจะหนีไปไหนดมอยู่บ้านทุกวันผมอยู่บ้านทุกวันผมไม่หนีไปไหนผมจะหนีไปเพื่ออะไรครับข่าวที่สื่อมวลชนรายงานไปตอนนี้บอกก็มันไม่ใช่เรื่องจริงไนหมายเรียกหมายจับหมายเรียกหมายจับหมออธิยาบอกผมโดนผมเคยโดนหมายจับแล้วผมเคยโดนหมายจับสองครั้งแล้วนะครับแล้วที่มามาบอกว่าเบียร์เบียร์รับสารภาพรับสารภาพเรื่องอะไรก่อนเขาก็มาให้การเพราะว่าตํารวจไปเอาตัวเขามานะแล้วอนาคตนะนะผมบอกให้อยู่ๆไปเอาตัวเข้ามานะตำรวจสามสี่คนแล้วมาบอกมาเชิญเชิญนะเดี๋ยวถ้าเกิดเขาบอกเขาไม่ยินยอมมานะ พวกนี้ก็จะโดนด้วยนะครับคดีผมบอกให้<พ>นะคุณทําหมายไปมันมันมันจะเสียเงินสักกี่บาทยัง<พ>นะทาหมายไปนะให้เขามาให้ปากคำเขาก็มาให้ตามหมายอยู่แล้วนะผมเชื่อว่า,าทั้งดูทั้งแซนอะ่ะถ้ามีหมายไปเขาก็มามนะครับเราได้ประสานตํารวจมาก่อนหน้านี้ไหมพี่ไม่ครับมไม่ครับอ๋อเคยครับผมเคยประสานมาผมเคยทําหนังสือมาแล้วนะว่าเออผมเนี่ยเออขอให้เจ้าที่ตํารวจเนี่ยแยกสอบ พยานฝ่ายผู้กล่าวหาเพราะผมกลัวว่ามันจะมีการซักซ้อมและการเตรียมกันนะครับแล้วก็ขอให้มีการอัดวิดีโอด้วยอันนี้ผมทําหนังสือขอมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับเพราะผมผมรู้ว่าผมกาลังจะโดนกับอะไรนะตอนนี้ผมโดนสหาบาทานะครับแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ต่างๆมาแต่ว่าผมบอกเลยเดี๋ยวผมขอชี้แจงเรื่องพี่อ้อยเสร็จนะครับเรื่องอื่นผมชี้แจงให้ทุกประเด็นแต่วันนี้เอาขอเรื่องสําคัญก่อนนะ,นนะค่ะว่าสุดแต่ขัดที่ทำให้เราแต่ขักับพี่อ้อยอะค่ะคือเรื่องอะไรมันมีก็หลายอย่างนะครับนะ ก็เขาก็เกิดความไม่พอใจผมนะครับส่วนหนึ่งก็คือคนใกล้ตัวเขาละกันนะทุกท <ไป S 2> คน <ไป S 2> ก็แย่งความรักกันหมดอ่ะแหละไปเทเลขาเขาที่แม่เข้าไปเดินทางไปด้วยใช่ไหมต่อต่อต่อฝ <laughs> า,ากฝากถึงกลุ่มทนายดินทีมเพราะบางคนออกมาบอกมีเขาของอกบนหัวแล้วฝ <laughs> ากถึงรนรงแล้วกันที่บอกมีเขาของขอกบนหัว การที่มีเขา่าเงาะบนหัวนะครับจะต้องเมียมีชู้นะนะครับนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เราเขาไม่ได้มีอะไรที่ผมจะต้องไปเล่าให้เขาฟังทุกเรื่องนะครับนะถ้าเกิดเมียม,มีชูไ้ไปให้เงินชู้เออถ้าอย่างนั้นนะค่อยบอกว่าตัวเองมีเขานะครับพี่พี่ส่วนที่บอกว่าทนายเดชามีส่วนร่วมด้วยผมไม่เคยผมไม่ได้ฟังเลยตอนนี้เอาจริงโอเคผมไม่ได้ฟังนะโอเคนะพี่ๆนะขอบคุณครับทุกคนครับใช่ครับตั้งแต่วันที่ไปรับรถเลย รถเนี่ยก็จะเป็นชื่อของพี่อ้อยจตุพรเลยครับนะไม่รู้ว่าข่าวเนี่ยออกมาจากพี่อ้อยหรือออกมาจากนักข่าวเองแต่ของเนี้ยม,มันเช็คกันไม่ยากอยู่แล้วครับนะวันรับรถเออวันที่ได้ทะเบียนวันไหนนะครับเออต้องบอกงี้ว่าที่ได้ทะเบียนชาเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราต้องเจ้าเลขสวยผมอ่ะหาทะเบียนให้พี่อ้อยอ่ะนะครับทะเบียนเลข5ตัวเดียวเนี่ยกับรถเขาเนี่ยน่าจะหนึ่งถึงสองคันแล้วนะแต่เอ้เรื่องรถเบนซ์เนี่ยนะมันก็ต้องรอทะเบียนครับผมไม่ใช่ว่าดึงเวลาผมจะดึงไปเพื่ออะไร นะแล้วในเมื่อเรายังไม่ได้ทะเบียนเล่มทะเบียนขาวเนี่ยเขาก็จะยังไม่ได้เล่มมันก็เป็นเรื่องปกติครับแล้วมองประเด็นที่ว่ามีการสรัมเรษณ์ว่ามีาร,ระภคอนึงมาให้ขับรถเห็นเออเออไอ,อตรงเนี้ยไอตรงเนี้ยผมนึกย้อนกลับไปนะไอวันที่ไปวันที่ไปพัทยาผมไปด้วยแล้วเวลาผมไปเนี่ยวันนั้นเนี่ยเขาน่าจะมีคนขับรถมาก่อนนะครับแต่ว่าระหว่างที่อยู่ในนั้นน่ะ ผมจะเป็นคนขับรถให้เขานะแล้วเวลาไปโรงแรมหรืออะไรผมจะไปดรอปเขาตรงหน้าประตูลแล้วเขาก็จะลงไปกับภรรยาผมนะครับแล้วก็ทางเลขาแล้วตัวผมก็จะไปขับรถไปเก็บนะครับแล้วมันจะมีช่องไหนที่บอกว่าบอกว่าอ,อ,อะไรมีจีนจีนเทาใช้รถคันนี้เอาไปเออใช่ผมว่าเอาคำพูดมาจากไหนก่อนเพราะว่าภรรยาผมไปด้วยตลอดอะอยู่ประกบกับพี่อ้อยตลอดนะครับหรือว่าเช็คกล้องวงจรปิดก็ได้ครับ ทะเบียนเดียวกันไหมนะไม่ยากเลยเออจริงๆเช็คที่สูนย์ครับผมว่าไม่ถึงนะอย่างมากก็สองสามพันไมลออ์ผมใช้รถคันนี้นะอย่างมาก,กน,นะครับผมเนี่ยก็วนอยู่ในกรุงเทพนอกจากว่าพี่อ้อยมาผมก็จะเอารถคันนี้ไปสนามบินไปรับเขาแล้วก็ไปโคราชแล้วพี่อ้อยก็กลับมาที่กรุงเทพมีอยู่แค่นี้ครับจะมาใช้สองสามเดือนเป็นหมื่นไมล์มันมันเป็นไม่ได้อยู่แล้ว ผมมีขับของผมบ้างเพราะพี่อ้อยเขาอนุญาตผมใช้ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้เอาไปหาประโยชน์อะไรแน่นอนนะครับโอเคนะครับตัวเลขราคารถเบนซ์คันนี้มันต่างกันเพราะอะไรเก้าล้านกันโอ้โหไอ้เล้านเนี่ยเขาไปฟังมาจากใครไม่ใช่ครับเอาผมถึงบอกให้พี่ไปเช็คราคารถ G 400 AMG Premium นะครับไม่มีต่ำกว่า11ล้านนะฉะนั้นไอที่บอก9ล้านไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเอผมขออนุญาตตอบไปเยอะแล้วนะโอเคครับสวัสดีครับ โอเคได้คร well, okay. okay, okay. oh ับการดึเลยค่ะอาคารหน้าครับที่นีได้เลยเจ้านายผมไม่เชื่อความนะถ้าตามเรื่องเดียวเองใช่ค่ะแต่ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่รออยู่จะมีอาคารสองส่วนคือเรื่องนี้ใช่ไหมใช่โอเคได้ชั้นไหนเดี๋ยวขึ้นไปด้านหน้ามีเจ้าหน้าที่ ปลาปลาสก่็ปลาล้วไห้มาที่นี่พอพอไล่สดขอได้แล้วพอไล่สดได้พี่พี่นักข่าวของาติสาวของาติพี่นักข่าว เจอต่กทางไม่อยากะาว่าไม่อยหาไม่ได้ทอะไรที่มี่าจะเปลนเลยนะคะ